มาเลยมาเลยใครจะกินนมมา นี่เอว แม่ดูก่อนตรงนี้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลูกตรงไหนดีตรงไหนดี โอเคมาตรงนี้ตรงนี้อืออ่ะ เออ เออมา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวที่ลูกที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 ละตัว เขาหอมแล้วก็ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้เขากล้องอิ่มก่อนแป๊บนึงลูกแป๊บนึง เขาหอมแป๊บนึงลูกแป๊บนึง ลูกสาวเดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ตากล้องอิ่มก่อนลูกแป๊บนึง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 ลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกเขาเขาหอมเขากล้องยังไม่อิ่มลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เล็บเราลูกเล็บเออ <laughs> เขากล้องหอมเขากล้องห่วงลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินลูกแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินทีหลังเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้เขากล้องอิ่มก่อนลูกแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวลูกชายเดี๋ยวลูกสาว แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเนาะเนาะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงลูกโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวลูกเช้า แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง เล่นดูขาแม่มีแต่เล็บอยู่นี่อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง แป๊บนึง เดี๋ยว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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หมดยัง น้ำโดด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  ก็หอมรอให้น้องอิ่มก่อนลูกแป๊บนึง ข้าวหอมเดี๋ยวสิลูก โอ้ยข้าวหอมแล้วก็ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เราใจเย็นๆสิลูกเดี๋ยวให้ข้าวกล้องอิ่มก่อนลูก เดี๋ยว ข้าวกล้องยังอิ่มลูกแป๊บนึงแป๊บนึง เห็นไหมข้าวกล้องเอา ไหมขวดกอดไปเห็นไหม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  เห็นไหมกอดไม่ปล่อยเห็นไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหมดูมือดูมือดูมือ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่นไหนไหมเห็นไหมนั่นดูเห็นไหมเห็นไหมแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกเห็นไหมเอาห่วงเห็นไหมให้อิ่มก่อนลูก ก็อิ่มก่อน มา มาหอมมั่งลูก โอ้ย โอ้โหเล็บแล้วลูกอืออันนั้นเลยดี ทีนี้ข้าวกล้องรอบ้างเดี๋ยวให้ข้าวหอมอิ่มก่อน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ โอ้โหหนูยังไม่อิ่มอีกมา อืม ดีๆมา ดีๆดีๆที่ลูกดีๆมา อิ่มยัง หืม อิ่มยัง อิ่มไหม ไป อิ่มแล้วลูก หอมก็หอมอืม อืม อืม ไป กว่าจะอิ่มไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหนู่นนู่นเสร็จแล้วนู่นไปเข้าห้องน้ำนู่นโอ้โหตั้งข้าวกล้องข้าวหอมเลย ข้าวหอมอยู่ในห้องน้ำข้าวกล้องนั่งรอ